อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับครับสวัสดีพี่น้องยามมื้อแลงเนาะครับเนาะของมื้อวันพุธนะครับพี่น้อง ครับแอดสรุปทั้งสองอาจารย์นะครับเนาะมื้อนี้จะสรุปโค้งสุดท้ายว่าเน้นตัวใดฟันตัวใดนะครับ ครับระหว่างสองอาจารย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็คือของแอดกับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับเพราะว่า ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับกับอาจารย์นะครับมาวิเคราะห์เบิ่งอีกรอบนึงเอาให้แน่ใจนะครับพี่น้อง ก็คือเป็นชุดฟันธงนะครับ เอาใจเย็นๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่งจะว่างสายนะครับเนาะ ครับได้เห็นตัวเลขแท้แน่นอนนะครับเมื่อนี้ ครับส่วนแนวทางนั้นสิเขาจะลุดนะครับพี่น้องก็พิจารณาเอานะครับเพราะว่าอาจารย์ทั้งสองนะครับก็บ่ได้ การันตีนะครับว่าเลขจะมาบ่มานะครับพี่น้อง เพียงเป็น เพียงแนวทางสู่พี่สู่น้องเฮานะครับเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย เพิ่มความมั่นใจให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ สองอาจารย์นะครับ ครับสองอาจารย์นะครับ เริ่มต้นนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับของอเวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขนะครับของอาจารย์นะครับ หนึ่งศูนย์ สามหกคงที่เหมือนเดิมนะครับเลขวินนะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายนะครับ ครับของอาจารย์เพิ่นบอกว่าเน้นบนนะครับพี่น้องซี่เน้นที่เลขบนนะครับ ครับส่วนหนึ่งศูนย์นะครับมีโอกาสเป็นบนคือกันนะครับอาจารย์บอกวางสั้นนะครับเนาะ ครับหลักร้อยนะครับบ่หนึ่งกับศูนย์นะครับพี่น้องซี่ ส่วนสามหกนั่นยังคงที่อยู่คือเก่า ครับ เน้นๆนะครับ สามหก หกสาม ครับของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับเนาะเน้นๆที่สามหกหกสามนะครับ เลขวิ่งนะครับ ครับวิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับ เป็นยังคือวิ่งศูนย์ที่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้มาตั้งแต่ที่แรกนะครับเพิ่นว่าศูนย์นะครับ ครับก็คืออยู่หลักร้อยหลักพันนะครับมีโอกาสก็คือตัวนี้นะครับเนาะก็คือศูนย์ ครับส่วนหลักสิบหลักหน่วยหกสามสามหกนะครับเพิ่นบอกวางสั้นนะครับ ครับส่วนของ แอดเนาะครับเนาะออนาดีนะครับ ครับของแอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัววิ่ง ครับนี่คืออาจารย์โทมานะครับแอดก็เลยวงกลมไปนะครับ ก็คือหนึ่งศูนย์กับสามศูนย์นะครับเลขหลักร้อยนะครับศูนย์นะครับพี่น้องชื่อศูนย์สามหก ครับเลขสามตัวนะครับ ศูนย์สามหกนะครับ หนึ่งสามหก เอาหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสามหกนะครับพี่น้องชื่อ หนึ่งสามหก ครับส่วนของแอดนะครับพี่น้องซี่โค้งสุดท้ายของแอดนะครับ ครับก็คือที่แรกนะครับฟันสามแปดแปดสามนะครับพี่น้องก็แอดก็ยังมั่นใจอยู่คือเก่า แต่ว่าวิเคราะห์เบื้องแล้วนะครับกับอาจารย์เวียงจันทร์สามแปดมีโอกาสมาลางนะครับ ครับมีโอกาสมาลางเท่านั้นนะครับเนาะ ครับส่วนเลขบนนะครับมาชนของแอดก็คือสามหกอาจารย์นะครับเพิ่นมาโค้งสุดท้ายของเพิ่นก็คือ ตัวฟันนะครับ แอดเลยวงกลมไว้ติ๊กไว้เนาะครับเนาะ เอาตัว ครับเลขวิ่งนะครับเนาะ วิ่งสามคือเก่านะครับ ของแอดวิ่งสามคือเก่านะครับพี่น้องซี่ เน้นๆที่นะครับ ครับของแอดเน้นอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองคู่ สามคู่นะครับกับของอาจารย์มาชนกันก็เลย พี่น้องเขาก็ต้องไป โฟกัสเกี่ยวกับตัวเลขของอาจารย์คือเก่านะครับ <coughs> ครับก็เลยแอดก็เลยจะเน้น ก็คือแปดสามสามแปดนะครับ ล่างนะครับ บนนะครับ ครับ เลขสามตัวนะครับพี่น้องซี่ ศูนย์นะครับ ครับศูนย์ห้าหกนะครับ ครับศูนย์ห้าหก อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับ ครับตัวเลขของสองอาจารย์เนาะครับเนาะสรุปสองอาจารย์นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปดนะครับวันพุธก็คือมื้อนี้เนาะครับเนาะพุธที่ยี่สิบแปดนะครับ เดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปดนะครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ หวังว่าสิเฮ็ดให้พี่น้องเฮานะครับ ครับได้ เห็นแนวทางดีๆนะครับไปวิเคราะห์เป็นแนวทางของพี่ของน้องเฮานะครับ โค้งสุดท้ายนะครับมาโค้งสุดท้าย เอาให้โชคให้มานกันสู่ผู้ทุกคนนะครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับพี่น้องซี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรนะครับ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเฮาสู่ผู้ทุกคนที่ ร่วมนะครับซื้อหินนะครับ หินเททางเขาวัดเนาะครับเนาะเป็นหินอันหนึ่งหินคุกนะครับหินก้อนขาวคือจังของแอดนะครับพี่น้องซี่ จังของแอด โรยเข้ามาทางเข้ามาบ้านสวนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็หวังว่า บุญคุณนะครับที่พี่น้องเฮ็ดมากับแอดเนาะครับเนาะจะสะท้อนขึ้นหาพี่น้องเฮานะครับ กับกับแนวทางที่ตอบบุญแทนคุณพี่น้องเฮานะครับ ให้พี่น้องเฮาสมหวัง ทุกประการเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้กะ แอดกะบ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะขอให้พี่น้องเฮาสุขผู้สุขคนนะครับ เฮงๆรวยๆกันสุขผู้สุขคนกับผลบุญที่พี่น้องเฮ็ดมากับแอดเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ